ถ้าเราเดินเข้าใกล้ก็ปลดล็อก
ครับดูวิธีใช้ครับ ตัวนี้มันมีสามปุ่มนะพี่ล็อกข้างบนคลายล็อกตรงข้างล่างตรงกลางเนี่ยเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่อง ครับ ล็อกรถมีเสียงหนึ่งครั้งนะครับถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องนอกรถรถพี่ต้องล็อกอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มปุ่มตรงกลางครับ
แต่ห้าม
ห้าวิครับ พอครบห้าวิก็ปล่อยเลย แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสักห้าวิเดี๋ยวเขาก็สตาร์ทเครื่องของเขาเอง พอเขาสตาร์ทเสร็จแบบนี้นะครับถ้าพี่ไม่ทำอะไรเลยไม่กดรีโมทเลยอีกสิบนาทีมันจะดับเอง
อ๋อดับไปแล้วดับไป
อ่าแต่ถ้าพี่กดรีโมทคลายล็อกขึ้นไปขับรถคือขับได้เลยทีนี้มันไม่ดับละเวลาจะดับพี่ต้องดับตรงนู้น มันจะดับที่รีโมทไม่ได้ละ
อ๋อ เพราะไอ้ตัวระบบมันจะตัดระบบเก่า
ใช่มันตัดระบบตัวนี้ไปแล้ว
พอเราเปิดปุ๊บมันเปิดตัวปุ๊บมัน
ใช่
ตัด
ทีนี้ดับเครื่องทำเหมือนเดิมครับกดค้างไว้
ถ้าเราไม่ดับเครื่องเลยคลายล็อกแล้วไหม
ได้ สมมุติว่าเราสตาร์ทด้วยรีโมทแล้วเราจะขับรถเลยก็กดคลายล็อกแล้วก็ขึ้นไปขับได้เลยไม่ต้องดับก็ได้
อ๋อเครื่องไม่ดับ
ครับ ทีนี้วิธีใช้ปุ่มครับ ตัวปุ่มนี่เป็นการขโมยในตัวเลยนะครับถ้าพี่ล็อกอยู่ปุ่มใช้ไม่ได้นะมันจะไม่ให้สตาร์ท
ถ้าล็อกรีโมทใช่ไหม
อ่าถ้าพี่ล็อกไว้แบบเนี้ย ถ้าพี่ล็อกอยู่แบบนี้มันไม่ให้สตาร์ทเลยครับมันจะเป็นการขโมยในตัวอย่างเงี้ย
อืม
สตาร์ทไม่ได้ ครับ ถ้าพี่จะสตาร์ทด้วยรีโมทรถต้องล็อกต้องคลายล็อกเรียบร้อยแล้วถ้าจะสตาร์ทก็คือคลายหมดเลย ถ้าพี่กดปุ่มหนึ่งครั้งโดยไม่เหยียบเบรกมันจะเป็น เอ ที ซี ครับเปิดวิทยุได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้แต่อย่างนี้นะครับหนึ่งครั้งไฟสีฟ้ากระพริบไฟสีฟ้ากระพริบก็เปิดวิทยุฟังได้
อือฮึ
ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดอีกหนึ่งครั้งเป็นไฟ on ครับเหมือนเราเปิดกุญแจ on ก็ไฟหน้าปัดติดหมดเลยเปิดแอร์เปิดพัดลมเปิดทุกอย่างได้แต่แอร์ไม่เย็นเพราะเครื่องยังไม่สตาร์ท
อือฮึ
นะครับกดอีกครั้งปิดมันจะวนนี่ครับ กดครั้งที่หนึ่งเปิดกดครั้งที่ที่หนึ่งอีกก็เปิดแล้วก็กดอีกครั้งก็ปิดอย่างนี้นะครับ ถ้าจะสตาร์ทพี่ต้องเหยียบเบรกนี้ไฟสีฟ้าจะติดค้าง
อืม
ถ้าไฟสีฟ้าติดค้างพี่แตะมันจะสตาร์ทเครื่องให้ ไฟหน้าปัดไม่มีอะไรแจ้งเตือนปกติทุกอย่างไม่มีไฟผิดปกตินะครับในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่เนี่ยพี่กดได้นะปุ่มไม่มีอะไร
อืม
มันตัดระบบสตาร์ทซ้ำไม่ได้ถ้าพี่จะดับเครื่องก็เหยียบเบรกก่อน
เดี๋ยวแบกก็ถึงจะดับ
ใช่เหยียบเบรกมันก็จะตัดให้ทีนี้ถ้าเราลงจากรถแล้วลืมล็อกรถหรือเราถือรีโมทเดินไปเลยโดยไม่ล็อกรถนะครับ ลองดูปิดประตูสนิททุกบาน ถือรีโมทเดินห่างจากรถระยะสามเมตรครับพี่ ระยะรีโมทสามเมตร มันจะ auto lock ให้ ถ้าพี่ถือรีโมทเดินเข้าใกล้รถระยะหนึ่งเมตรครับมัน auto คลายล็อกคือขึ้นรถได้เลยไม่ต้องกดอะไร ก็คลายให้ ทีนี้ถ้าเราอยู่บ้านอย่างเงี้ย เดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็ล็อกเดี๋ยวมันก็คลายใช่ไหมเดินเข้าใกล้มันก็คลายเดินออกไปก็ล็อก ที่ล็อกเลยก็ได้ครับ กดอย่างเงี้ยหนึ่งที ระบบ smart key มันจะไม่ทำงานละ มันจะไม่ส่งสัญญาณออกมา
อ่า
อ่ะก็คือพี่ถือเข้าถือออกมันจะไม่ล็อกไม่คลายละ แต่ถ้าพี่ลงรถแล้วพี่ไม่กดอะไรเลยเดินไปอ่ะเดี๋ยวมันล็อกทันทีเลย กลับมาก็คลายล็อกให้ แล้วถ้าถ้าพี่ล็อกไว้แบบเนี้ยพี่สตาร์ทรีโมทพี่ก็กดคาได้เลยอย่างนี้เลย
ถ้า
เดี๋ยวเขาก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมาของเขาเอง
แล้วถ้า
ครับผม
กุญแจมันอยู่ในรถดอกอ่ะมันจะล็อกได้ไหม
ล็อกได้ครับ
ได้
ก็สตาร์ทให้แบบนี้เลย แล้วก็ถ้ารถสตาร์ทอยู่แบบเนี้ยสมมติว่าพี่ไปธุระใช่ไหม แวะปั๊มเข้าห้องน้ำไม่ต้องดับเครื่องก็ได้ครับ ลงมากดรีโมทล็อกเลยแล้วก็ไปเลย มันก็ล็อกให้เครื่องยนต์ยังสตาร์ทอยู่
ล็อกด้วย
ครับ ล็อกได้ ทีนี้ มันจะมี emergency อยู่ข้างในที่ถอดเอาดอกกุญแจออกมาได้ถ้ารีโมทพัง